ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อสาขาพระราม5แล้วจ้ะโมจิมีนัดตรวจสุขภาพเนาะเป็นสุขภาพแบบสายป้าอายุเยอะหน่อย
เนี่ยอย่างชัดๆเลยคืออาจจะลองคลำดูพวกตามแนวกระดูกสันหลังอันนี้คือคลำไม่เจอแล้วใช่ซึ่งอย่างปกติทั่วไปอย่างอันนี้อันแรกที่เราตรวจกันก็อาจจะต้องคลำแล้วก็เจอบ้างนิดหน่อยเนาะอันนี้คือไม่เจอเลยบ้างนิดหน่อยเนาะอันนี้คือไม่เจอเลย
สันหลัง อ๋อนี่ไม่เจอนะ
ใช่หรือโคนหางดูอวบอวบอ้วนกว่าปกติอะไรก็
อ๋อคนห่างด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ครับ
21.5เขาก็ไม่อ้วนนะจริงๆแล้วอะเขาก็ไม่อ้วนนะจริงๆแล้วอะตอนนี้คือเหมือนจริงๆเมื่อกี้เราเอ็กซเรย์แล้วเนาะแล้วก็อันสุดท้ายคือต้องเก็บฉี่เขาแต่ว่าโมจิอะแบบเหมือนแบบ <laughs> เพิ่งฉี่ตอนมาออกจากบ้านเลยก็เลยน่าจะใช้เวลาอีกเป็นชั่วโมงอะกว่าเขาจะฉี่อีกรอบอะไรเงี้ยก็เลยว่าเดี๋ยวจะพาเดินดูทั่วๆในโรงพยาบาลเลยว่าเขาแบบมีบริการอะไรบ้างมีจุดไหนอะไรยังไงบ้างของโรงพยาบาลเพราะที่นี่ถือว่าค่อนข้างใหญ่อยู่เหมือนกันระหว่างรอโมจิเขา นี่เราอยู่ชั้น3แล้วเป็นวอร์ด admit ใช่ป่ะคะแล้วก็จะมีห้อง VIP อ๋อนี่เป็นฝากเลี้ยงอันนี้คือฝากเลี้ยงของสุนัขอ๋อโรงแรมแมวอย่างกล่องนึงให้เขาอยู่กี่หนึ่งตัวใช่ไหมคะ อันนี้เป็นห้อง VIP ใช่ไหมคะคุณแนน
ใช่ค่ะ
ห้อง VIP เหมือนให้เจ้าของมาอยู่ด้วยเลย
ให้เจ้าของอยู่กับน้องใช่ค่ะ ก็คือน้องก็คือจะเป็นสัตว์ป่วยค่ะแต่ว่าไม่ได้อาการหนักค่ะถ้าน้องอาการหนักก็คือส่วนใหญ่คุณหมอก็จะให้อยู่ห้อง ICU ค่ะ
คือเหมือนกับต้อง admit แหละ
ใช่ค่ะ
แต่ยังไม่ได้หนักมากเจ้าของก็เลยมานอนด้วยเลยจบๆไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็จะมีเนี่ยทีวีตู้เย็นจานชามช้อนส้อมเป็น sofa bed มีห้องน้ำในตัวมีแอร์อันนี้เราแบบระหว่างรอผลเลือดเนาะเราก็เลยแบบมาสำรวจไว้ก่อนเผื่อแบบมีเคสแล้วกันเราจะได้เตรียมตัวทันแต่โมจิยังนะแค่อ้วนเฉยๆยังไม่ต้อง admit แต่จริงๆก็มีคนมาใช้บริการตลอดใช่ไหมคะ VIP
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เนาะในกรณีที่เขาต้อง admit อย่างเงี้ยเราแบบ ไม่อยากอยู่ห่างหมา ก็เข้าใจได้แล้วก็ให้คุณหมอมาตรวจเลยนี่ไงไปละไปละ ไม่
ไม่ <laughs> ไม่อยู่ใช่ไหมคะ
admit ไม่ ad แม่ไม่ ad แม่ อันนี้คือชั้น2เนาะคุณแนนชั้น 2ชั้น2ก็จะมี
ใช่ค่ะ
grooming pet pool เวชศาสตร์ฟื้นฟูแล้วก็พวกห้องตรวจ
ค่ะ แล้วก็ ใช่ คลินิกพิเศษใช่ค่ะ
พิเศษ อยากไปดูสระว่ายน้ำแล้วสระว่ายน้ำเราต้องออกทางไหนอะคะ
ด้านนี้ค่ะ
อ๋อ อย่างตรงเนี้ยค่ะคุณแนนเป็นโซน pet pool ใช่ป่ะคะ
ใช่ค่ะก็จะเป็นที่สำหรับว่ายน้ำของน้องนะคะ ก็จะมี staff อะค่ะลงกับน้องด้วยนะคะแล้วก็น้องที่ลงไปว่ายก็จะมีชูชีพให้นะคะ
เป็นอย่างนี้ใช่ป่ะคะก็จะมีแบบตามไซส์ตามขนาดของเขาเลยถ้าต้องลงอย่างเงี้ยเขาต้องลงแบบรอบนึงกี่นาทีอะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ จะอยู่ประมาณ2-3นาทีค่ะแต่ว่าจะว่ายรวมๆประมาณ1ชั่วโมงค่ะ
2-3 นาทีขึ้นมาพัก อ๋อรวมๆ1ชั่วโมงเหรอคะ
ใช่แต่ก็จะมีช่วงว่ายด้วยแล้วก็พักด้วยใช่
ช่วงพักด้วย
ค่ะ
อ๋อโมจิน่าจะผอมนะลูก และอย่างถ้าเป็นของบริการเป็นเพชรพูอย่างเงี้ยค่ะเขาจำกัดอายุหรือว่าแบบเงื่อนไขยังไงบ้างป่ะคะ
ก็สุนัขนะคะจะต้องแบบไม่มีโรคประจำตัวนะคะ แล้วก็ทำวัคซีนครบค่ะ แล้วก็ป้องกันเห็บหมัดครบ ไม่มีเห็บหมัดไม่เป็นโรคผิวหนังต้องไม่มีประจำเดือนนะคะสำหรับน้องตัวเมียใช่
น้องผู้หญิง
ค่ะ
<laughs> พอออกไปข้างนอกปุ๊บหย่อนเลย แล้วคือแบบเลอะฉี่ด้วย เอาถ้วยมาแล้วคือพอเดินมาปุ๊บอะบอกให้เขาฉี่อะเขายองเลยไง พอยองเลยปุ๊บพี่ลงไม่ทันแล้วไงก็แบบเอามือสอดเข้าไปก็คือลงแขนแทน
การระยะผิดไปหน่อย
<laughs> ขนมันเยอะอะหาไม่เจอแล้วเขาก็ไวมากเขาแบบแป๊บเดียวเขาก็ลุกแล้วเขาก็เดินต่อเสร็จแหละพอไหวปะคะ
ได้พอได้ค่ะ
<laughs> ไม่เจอกัน3 ปี โอเค
A few moments later.
ตอนนี้คือผลคุณหมอเขามาบอกแล้วว่าผลออกแล้วก็ไม่รู้ผลอะไรออกบ้างเดี๋ยวเราไปฟังกันเนาะเผื่อถามด้วยว่าแบบ <laughs> ว่าเขาต้องอะไรยังไงต่อ
วันนี้ตัวของน้องโมจิเองจะมีตรวจสุขภาพทั่วไปครับผมที่เราตรวจกันถัดมาก็จะมีทั้งตัวเรื่องของการตรวจเลือดนะครับตรวจปัสสาวะเนาะและอีกอันนึงคือเรื่องของการเอ็กซเรย์คราวนี้ดูทีละส่วนเนาะเราจะมาดูตัวเรื่องของเปอร์เซ็นต์เม็ดเลือดเนาะตัวเม็ดเลือดแดงครับจะอยู่ที่
ค่ะ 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 ค่ะ
48.7 ซึ่งถือว่าปกติดีไม่ได้มีภาวะเรื่องของโลหิตจางอะไรถัดมาที่2เราจะดูตัวเรื่องของตัวเกล็ดเลือดครับปกติก็จะอยู่ประมาณสักไม่ต่ำกว่า100 เนาะของแกอยู่ที่216 ดังนั้นก็
อ่า อยู่กลาง
ใช่ครับคือจริงก็ถือว่าโอเคดีนะดังนั้นไม่ได้มีเรื่องของภาวะตัวเกล็ดเลือดต่ำอะไรอย่างนี้เนาะถัดมาครับจะเป็นตัวเรื่องของเปอร์เซ็นต์เม็ดเลือดนะครับเป็นตัวเปอร์เซ็นต์เม็ดเลือดขาวเนาะปกติอยู่ที่ของแกจะอยู่ที่
ๆอ่า
7.94 ปกติก็ไม่ควรมากกว่าสัก 17 นะครับดังนั้นก็ไม่ได้บ่งบอกเรื่องของมีเรื่องของการอักเสบหรือการติดเชื้ออะไรที่น่ากังวล
อ่า ใดๆอ่า
A few moments later.
อันสุดท้ายจะเป็นเรื่องของผลเอ็กซเรย์นะครับผมที่เราจะมาดูการตัวเรื่องของขนาดหัวใจก่อนนะครับหัวใจที่หมอวัดขนาดดูนะครับหัวใจอยู่ในเกณฑ์ปกติดีปกติจะไม่เกินสัก
อ่า
10.5 ในน้องหมาอะไรเงี้ยครับคร่าวๆ
อันนี้หัวใจ
ใช่ครับซึ่งผมวัดจะอยู่ในขนาดประมาณสัก 10กำลังดีไม่ได้แบบดูเล็กเกินไปหรือแบบใหญ่เกินไปรวมกับการฟังตัวเสียงของหัวใจเบื้องต้นด้วยไม่ได้มีตัวเรื่องของลิ้นหัวใจรั่วหรือแบบเสียงอะไรที่มันผิดปกติจนน่ากังวลถัดมาครับตัวเรื่องของตัวหลอดลมจริงๆก็หลอดลมจะเป็นมันจะอยู่ตรงนี้ครับถ้าดูตามเส้นนะจะเป็นเส้นอย่างนี้ครับ
อ่า อืม อ่า
ใช่จริงๆก็ถามว่ามีแบบแอบเล็กลงนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้เยอะมากจนน่ากังวลจริงๆอะภาพรวมตัวหลอดลมก็ไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลมากส่วนสุดท้ายจริงๆจะมีตัวปอดนิดนึงครับผมตัวปอดถ้าสังเกตปกติครับตัวปอดพวกอากาศมันจะเป็นสีออกดำๆหน่อยเนาะ
ค่ะ
ครับผมแต่ว่ามันก็จะมีแบบบางจุดที่มันแอบขาวบ้างเป็นลักษณะแบบเป็นท่อๆเป็นแขนงหรือถ้าดูจากมุมนี้ก็ถ้าสังเกตดูก็จะมีแบบขาวๆบ้างนิดหน่อยเนาะมันจะเป็นรูปแบบที่มันเกิดได้จากประมาณสัก2อย่างหลักๆครับอย่างแรกมันจะเป็นเรื่องของความเสื่อมตามช่วงวัยมันจะเริ่มมีพวกแคลเซียมมาพอกตามพวกหลอดลมฝอยตามอายุ
อืม อืม อ๋อ
ที่มันเพิ่มขึ้นแต่กลุ่มที่2เป็นเรื่องของพวกอาจจะเป็นกลุ่มของอาการพวกหลอดลมอักเสบอาจจะเป็นแบบเรื้อรังมากๆจนทำให้แบบว่ามันเริ่มมีพวกการอักเสบจนมันขาวขึ้นถ้าสมมติว่าของแกเองไม่ได้มีเรื่องของอาการไอหรือแบบไอหนักๆไอเรื้อรังเลยครับจริงๆก็ไม่ค่อยโฟกัสตรงนี้เท่าไหร่อาจจะเป็นเรื่องของความเสื่อมตามอายุซะมากกว่าดังนั้นถ้าถามภาพรวมของโมจิวันนี้โดยรวมแบบโอเคดีหมดเลยมีแค่เรื่องน้ำหนักอย่างเดียวถ้าวันนี้ภาพรวมถ้าหมอแนะนำของโมจิเองนะครับก็อาจจะแค่เรื่องของการออกกำลังกายคุมน้ำหนักเนาะนะครับอาจจะแบบเรื่องของการว่ายน้ำพาเดินวิ่งอะไรก็พอช่วยได้
อืม อ่า
ครับผมถ้าน้องหมาแบบช่วงแบบอายุเริ่มเยอะอย่างเงี้ยจริงๆถ้าหมอแนะนำก็ตรวจสุขภาพประมาณสักปีหนึ่งอย่างน้อยสักครั้งถึง2ครั้งก็กำลังดี
อืม
ใช่ครับเพราะว่าแบบน้องหมาก็อายุเริ่มเยอะเนาะดังนั้นแบบมันจะแบบมีเรื่องของการพัฒนาต่างๆความเสื่อมอะไรที่แบบเจอง่ายหน่อย
อายุเยอะแล้ว
ก็ต้องคอยเช็คสม่ำเสมอ
เขางอนอ่ะหมอบอกเขาว่าเขาอ้วนอ่ะ
<laughs> อยากกลับบ้านแล้วได้เลย
<laughs> หมอเขาอ้วนอ่ะ <laughs> อย่างนี้ถ้าสมมติว่าเรื่องตรวจสุขภาพเนาะอย่างเมื่อกี้คุณหมอบอกว่าถ้าเขาสักวัยเกิน5
<laughs> ครับ
ขวบอะไรเงี้ยก็ควรจะตรวจสักปีละ
ครับ 1 ถึง
ครั้งถึง2ครั้งแล้วถ้าไม่ใช่แบบโมจิเงี้ยค่ะแบบเป็นน้อง
ใช่ครับ เนาะโอเค อ่ะ
พันธุ์อื่นๆหรืออายุที่มันอื่นๆอย่างเงี้ยต้องตรวจบ่อยขนาดไหน
โอเค ได้ โอเคครับถ้าในสำหรับส่วนตัวผมเองนะถ้าแบบอายุที่แบบยังไม่ได้เยอะมากอายุยังน้อยๆแบบอาจจะน้อยกว่า5-7ปีเลยครับก็แนะนำแบบตรวจอาจจะอย่างปีหนึ่งสักครั้งก็พออะไรครับอย่างน้อยคือเรามีการเช็คสุขภาพอย่างเช่นพวกเรื่องของการตรวจเลือดดูว่าเฮ้ยการที่เราเลี้ยงไปในช่วง1ปีในช่วงที่แบบผ่านไปเนี่ยนอกจากบางคนแบบมีให้กินอาหารให้กินขนมอะไรบ้างเราจะมา check up ดูว่าเอ๊ะในระหว่างปีนั้นอ่ะมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงจากการเลี้ยงไหม
อืม <laughs> อ่า
ถ้าสมมติบางบ้านเขามีการปรุงเองอาหารปรุงเองบ้างบางอย่างโภชนะอาจจะไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยครับพอเรามาตรวจเลือดเช็คสุขภาพประจำปีปุ๊บคุยกับคุณหมอดูค่าเลือดบางอย่างมันผิดปกติไปเราจะแนะนำกันว่าคุณแม่ต้องพยายามเลี่ยงตรงนี้หรือปรับอาหารอะไรอย่างนี้มากแล้วก็ในระหว่างนั้นอาจจะมีการแบบมาตรวจเลือดเช็คกันอีกทีนึงว่าหลังจากที่เราปรับไปแล้วมีอะไรที่มันแบบมันดีขึ้นหรือเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าถ้าแนวโน้มดีก็ปรับมาแบบตรวจปีละครั้งในน้องหมาที่แบบอายุยังไม่เยอะแต่ถ้าอายุเยอะหน่อยแบบ5-7ขวบก็ปีสัก2ครั้งก็กำลังดี
อ่า อ่า อืม อ๋อ สองครั้ง
หลักๆแล้วครับพออายุเริ่มเยอะขึ้นหลักๆก็จะเป็นพวกเรื่องของแบบโรคความเสื่อมที่เราเจอได้บ่อยๆอย่างเช่นอย่างแรกเลยแบบพวกเรื่องของหัวใจก่อนแล้วกันเนาะที่แบบมันดูอาจจะดูง่ายจากการที่คุณหมอตรวจเบื้องต้นหรือพวกแบบบางทีเจ้าของสังเกตเห็นว่าเขาจะดูเริ่มแบบเดินเล่นแบบเชื่องช้าลงเหนื่อยหอบง่ายหรือหายใจไม่ค่อยสะดวก
อื ม
บางตัวก็แบบว่าดูอ่อนแรงอาจจะเป็นเมื่อสัญญาณเบื้องต้นจากความเสื่อมของโรคหัวใจหรือบางตัวจะเริ่มเป็นเรื่องของความเสื่อมของพวกเรื่องของข้อกระดูกโครงสร้างต่างๆที่เราจะเจอได้เหมือนคนแบบอายุเริ่มเยอะอาจจะแบบเจ็บข้อเจ็บเข่าอาจจะสังเกตดูว่าเขาอาจจะเดินผิดปกติไหมมีอะไรที่มันผิดปกติเพิ่มเติมหรือเปล่าหรือจริงๆก็เจอได้เหมือนคนครับอย่างน้องหมาที่อายุเยอะขึ้นพวกกลุ่มของอัลไซเมอร์ก็เจอได้เหมือนกันใช่พฤติกรรมแบบผิดแปลกไปอย่างเช่นแบบปกติเคยนอนกลางคืนอยู่ดีแบบกลางคืนก็มานอนร้องหอนตอนกลางคืนอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ อ่า อันนี้คืออาการอัลไซเมอร์อืม
อาจจะอัลไซเมอร์หรือแบบว่าอาจจะแบบอะไรที่เขาไม่เคยทำแล้วแบบมาทำแบบแปลกแบบพฤติกรรมที่มันผิดปกติไปก็อาจจะเจอได้เหมือนกันน้องหมาก็เจอได้เหมือนคนเลย
ผิด อ๋อ อันเนี้ยเราโอเคเนาะเราพามาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าในกรณีที่เหมือนบางที
ครับ
เจ้าของเขาไม่สามารถพามาตรวจได้แบบเราอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีวิธียังไงที่แบบเช็คเบื้องต้นคร่าวๆได้บ้างไหมอะคะ
ครับ อะฮะ โอเคครับหลักๆแล้วอาจจะแบบว่าน้องหมาต้องพูดกับแบบน้องหมาเขาบอกไม่ได้หรือพูดไม่ได้เนาะหลักๆเราอาจจะต้องเช็กดูแบบพวกพฤติกรรมทั่วไปก่อนหรืออะไรที่มันผิดปกติไปอย่างเช่นเริ่มทานอาหารลดลงไหมหรือแบบว่าเริ่มอาการซึมจากแบบปกติที่แบบวิ่งเล่นซนอะไรแบบดูซึมหรือนิ่งขึ้นหรือเปล่าหรือแบบมีพวกอาการอย่างเช่นน้ำมูกไอจามหรือแบบเริ่มมีการเดินกะเผลกหรือเจ็บขาอะไรที่แบบว่า
อา อา อืม อืม
แบบพฤติกรรมที่มันผิดปกติไปอย่างเงี้ยครับก็จริงๆถ้าพวกเนี้ยเราอาจจะเช็คเบื้องต้นได้แล้วก็แนะนำแบบข้อถ้าแบบผิดปกติจริงๆก็แนะนำพาเข้ามาตรวจจะดีกว่าใช่ดูจากอาการทั่วไปเป็นหลักใช่ครับผม
อืม อ๋อดูอาการเขาเป็นหลัก อา โอเค มันมีทริกอะไรไหมคะคุณหมอแบบหรือว่าคุณหมอแนะนำตรงไหนบ้างแบบเป็นการดูแลสุขภาพของเขาเบื้องต้นที่ควรจะทำเลย
โอเคครับได้อย่างแรกเลยครับทุกวันเนี้ยแบบเอาตรงเหมือนบ้านเราเนาะก็แบบเน้นเรื่องของการป้องกันเป็นหลักเลยใช่ครับอาจจะต้องเริ่มจากพวกเรื่องของวัคซีนครับทำวัคซีนสม่ำเสมอต่อให้อายุเยอะแล้วก็อาจจะต้องแบบ
อา อา
boost ต่อเนื่องเป็นประจำครับเรื่องของการป้องกันเห็บหมัดก็สำคัญเนาะอาจจะต้องทำต่อเนื่องสม่ำเสมอรวมทั้งตัวเรื่องของการถ่ายพยาธิ
อืม อืม
การดูแลทั่วไปครับก็หลักๆอาจจะเป็นเรื่องของการแปรงฟันนะครับอาจจะต้องทำสม่ำเสมอการอาบน้ำอะไรครับอาจจะแบบเดือนหนึ่งสัก
อืม
สองครั้งถึง2ครั้งอะไรก็พอจะทำไปได้เป็นไปได้หรือ ด้วยแบบบางสายพันธุ์ที่แบบขนเขายาวหรือว่าต้องดูแลเป็นพิเศษต้องแบบมีทั้งการแปรงการ grooming อะไรอย่างเงี้ยครับที่อาจจะต้องทำสม่ำเสมอทุกวันอะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งที่แนะนำให้ทำ
อื
ครับผม
มจริงๆมันมีคนถามเยอะมากเลยค่ะคุณหมอเรื่องแบบว่าทำไมแบบเรื่อง grooming มันสำคัญอะไรอย่างเงี้ย
โอเคครับหลักๆแล้วพวกเรื่องของผิวหนังและขนอ่ะมันเป็นเอาตรงๆคือเป็นเรื่องของความสวยความงามเป็นหลักเนาะใช่ดังนั้นมันเป็นเรื่องหลักเลยแหละใช่มันเป็นสิ่งที่คนมองเห็นจากภายนอกครับยิ่งแบบเราแบบขนสวยผิวหนังโอเคก็แบบอาจจะแบบบ่งบอกว่าเอ้ยการเลี้ยงมาดีสุขภาพดีส่วนหนึ่งครับการกรณีที่แบบว่าเราไม่ได้มีการ
อื ม อา อืม อา
grooming หรือแบบแปรงขนสม่ำเสมอบางทีมันก็จะโน้มนำมาอย่างเช่น ขนเริ่มพันกันเริ่มมีพวกผิวหนังอักเสบด้านใต้ซึ่งแบบยิ่งขนยาวๆบางทีเรามองไม่เห็นครับว่าด้านใต้เขาเริ่มแบบมีปัญหาอะไรมากน้อยขนาดไหนดังนั้นการที่เราได้แปรงได้แบบ
อื ม อืมๆๆอ๋อ
grooming สม่ำเสมอเราก็จะพอได้เห็นได้เช็คเบื้องต้นว่ามีอะไรด้านใต้ไหมอะไรเงี้ยครับ
ได้เช็ก อา ทีนี้อย่างงี้เรื่องสุดท้ายแล้วค่ะคุณหมออย่างแพ็กเกจอย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมุติว่าอย่างของเบสมาตรวจแล้ว
ครับ
ถ้าเกิดคนอื่นเขาอยากมาตรวจอย่างเงี้ยทางโรงพยาบาลเขาจะมีแพ็กเกจแบบไหนยังไงบ้างอะค่ะ
โอเคได้ครับโดยทั่วไปครับของโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อเองก็จะมีแพ็กเกจที่ค่อนข้างหลากหลายอาจจะเริ่มจากพวกแบบตรวจสุขภาพทั่วไปก่อนแล้วกันเนาะอาจจะเริ่มแบบตรวจสุขภาพสำหรับอายุน้อยกว่า5ปีหรือแบบว่ามากกว่า5ปีก็จะมีทั้งแบบหมาเด็กหมาโตรวมไปทั้งแมวเด็กแมวโตด้วยก็จะแยกกัน
อืม อืม อืม
หรือเป็นแพ็กเกจอย่างเช่นแบบพวกตรวจหัวใจครับสำหรับแบบน้องที่แบบเริ่มมีความปกติผิดปกติอื่นๆอะไรเงี้ยครับหรือต้องการเช็คเรื่องของหัวใจอะไรครับก็สามารถใช้ได้บางทีก็จะมีแพ็กเกจอย่างเช่น
อืม อา
น้องหมาน้องแมวที่รับเข้ามาเลี้ยงใหม่ครับอย่างของทางโรงพยาบาลก็มีแพ็กเกจที่ออกแบบมาอย่างนั้นด้วย
อ้าวเหรอคะ
นะอย่างเช่นสมมติว่าเราไปรับมาเป็นน้องหมาน้องแมวจรมี screening พวกโรคติดเชื้อเบื้องต้นดูว่าเพราะเราจะเอาเข้าไปเลี้ยงในบ้านดังนั้นต้องมีการ screening ก่อน
อ๋อ บ้าน สกรีนเยอะหน่อยอา
ใช่ครับค่อนข้างเยอะเหมือนกันส่วนใหญ่ก็จะออกแบบมาให้เหมาะสมกับ
อืมเยอะเหมือนกัน
น้องหมาแต่ละช่วงวัยแต่ละสายพันธุ์แต่ละช่วงอายุอะไรเงี้ย
อ่า ก็ว่าง่ายว่าจริงๆก็มีทุกครบทุกแบบที่จะเข้ามาตรวจ
ทุกแบบเลยใช่อาจจะแบบมาปรึกษาคุณหมอดูหรือแบบว่าถ้าแบบมีไหนที่เราแบบ request อยากจะทำเป็นพิเศษก็ลองปรึกษาดูได้
อ่าโอเคถ้าอย่างนั้นวันนี้ก็น่าจะครบถ้วน
ใช่ครับผม ใช่ <chuckles> ครับ
ถูกต้องแล้วก็ไม่มีโมจิไม่ป่วยอะไรได้ก็ขอบคุณคุณหมอโรงพยาบาลมากนะคะขอบคุณค่ะ
โอเค ครับ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ โอเค วันนี้ตรวจเสร็จแล้ว
เป็นไงบ้างครับผลที่ออกมา
เป็นแบบสีหน้าของ ผู้ชนะละกันค่าเลือดค่าปัสสาวะผลฟิล์มเอ็กซเรย์ทุกอย่างดีหมดแล้วก็คุยกับคุณหมอคือมันอาจจะมีเรื่องปอดนิดนึงแหละแต่ว่าก็เป็นความเสื่อมตามวัยละกันแต่ถือว่าภาพรวมสุขภาพดีถ้าเทียบกับอายุเขาเลยวันนี้เนาะหลักๆต้องขอบคุณทางโรงพยาบาลเลยโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อแล้วก็ขอบคุณทางทีมงานของสาขาพระราม5ด้วยเนาะที่แบบดูแลเป็นอย่างดีแล้วก็ที่เราเห็นถ่ายทั้งหมดในห้องในอะไรเงี้ยปกติถ่ายไม่ได้นะคะอันนี้คือเราคุยแล้วขออนุญาตเรียบร้อยทั้งหมดแล้วไม่ใช่แบบเดี๋ยวมาแล้วมาถ่ายกันอย่างนี้ไม่ได้นะ <laughs>
ถ้าเรียบร้อยนี่เดี๋ยวเราจะกลับ
กลับแล้วเป็นเพจแท็กซี่วันนี้เหมือนเดิมที่เราคุยกันเมื่อตอนขามาเนาะก็เดี๋ยวขากลับก็คือใช้บริการเหมือนเดิมแล้วก็ให้ไปส่งที่บ้านเลยก็สุดท้ายเลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ Subscribe ในทุกๆช่องทางของทางช่องเนาะแล้วก็วันนี้พิเศษหน่อยก็คือฝากติดตามของฝั่งโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อเขาด้วยเนาะดูแลเราเป็นอย่างดีค่ะก็เดี๋ยวต้องไปละถึงเวลากินข้าวเขาแล้วเขาเริ่มแบบวอลแวร์ละ โอเคไป โมจิ โอเค ไปแล้วบาย